สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะสวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำด้วยค่ะ และก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตาม ทักข้อความทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้แม่บัวได้ชื่นอกชื่นใจเนาะส่งสติกเกอร์แม่บัวก็ยังดีใจอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกวันถึงจะเดินช้าๆ แต่เราก็ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่บัวเด้อมื้อนี้แม่บัวก็มีแต่เรื่องยิ้มยิ้มเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ เป็นเรื่องที่เฮาอ่าแม่บัวสีเว้าจั่งใดล่ะ ชื่นอกชื่นใจแล้วก็สาธุบุญกับอีหลาเนาะบุญบารมีเพิ่นเพิ่นมื้อนี้อีหลามีโอกาสได้ไปงานที่จังหวัดสุรินทร์เนาะเป็นวัด วัดของหลวงปู่เสือ หลวงพ่อเสือ เพิ่นเอิ่นกันว่าหลวงพ่อเสือเนาะแม่บัวมีโอกาสได้ไปกราบเพิ่นอยู่สมุทรสาครครั้งหนึ่งที่งานเปิดภาพยนตร์คายอ้อเนาะเพิ่นเพิ่นเป็นขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์กับพ่อโจกับไอ้นักการเมืองท่านไอ้ท่านสอทอจันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปขอพรในพิธีเปิดภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เพราะว่าปูปูเสือกับหลวงพ่อเสือเพิ่นสิมีสององค์เนาะปูเสือนี่สิอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนาะสิรูปร่างผอมสูงเนาะแต่ว่าหลวงพ่อเสือนี่สิรูปร่างสูงใหญ่ผิวสีดำกว่าจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นนี่หนาเกรงขามมากเลยพี่น้องแม่บัวได้เข้าไปไหว้เพิ่นได้ของดิบของดีนำเพิ่นมาอยู่ค่ะเพิ่นได้เอาใส่มือให้มาแล้วก็มื้อนี้เป็นพิธีมอบพระอุโบสถบ่ถวายพระอุโบสถ เพิ่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วแล้วเพิ่นกะทำพิธีมอบทำพิธีถวายเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้เพิ่นขึ้นป้ายบักใหญ่เลยค่ะต้อนรับอีหลากับพ่อเนาะขอต้อนรับพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจยมนินทร์พุ่นน่ะเห็นป้ายแล้วกะชื่นอกชื่นใจพี่น้องขนลุกเด้แล้วก็ที่พีคที่สุดของที่สุดก็คือ ไปเจอปู่เสือแล้วไปเจอหลวงพ่อเสือแล้วก็ยังเหลือจากนั้นที่ที่พีคที่สุดก็คือไปเจอเพิ่นบอกว่าเป็นเจ้าหญิงของประเทศกัมพูชาเนาะเพิ่นมาร่วมบุญมาสร้างวิหารสร้างโบสถ์อยู่ที่วัดหลวงพ่อเสือนี่ล่ะค่ะบัดที่นี่เพิ่นกะอันอีหลาเขาไปกราบเพิ่นเนาะอีหลากับพ่อโจเขาไปกราบเพิ่นเพิ่นละเว้าเพิ่นเว้าแบบว่านุ่มนวลมากเลยค่ะ บอกว่าสวยและก็สะอาด แม่บัวก็มาเบิ่งคอมเมนต์เนาะคำว่าสะอาดของเพิ่นนี่หมายถึงว่า สวยงาม ในภาษาบ้านเพิ่นเนาะ หมายถึงสวยงาม สะอาด สวย คนสวย คนสะอาด แต่ว่า คือสิ่งที่คือสิ่งที่แม่บัวเห็นแล้วก็ปลื้มใจคือว่าอีหล่าไปไสกะสร้าง คือจั่งเพิ่นมีบุญบารมีเนาะพี่น้อง เพิ่นมีบุญบารมีหยังติมีบุญบารมี เพราะว่าไปวัดใดกะสร้างที่มีครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่เพิ่นก็สิแบบ ไปให้อีหล่าเข้าพบ ให้อีหล่าไปพบไปพ้อแล้วก็บางบางวัดถึงขั้นนั่งท่าเนาะ มีมีหลวงปู่ผู้หนึ่งที่อยู่โคราชคือกันเนาะที่พ่อยุทธไป เคยไปเที่ยหนึ่งอยู่หรอกอีหล่าเคยไปหา เที่ยหนึ่งเพิ่นก็บอกว่ามานั่งพระไอเอพระเลขาเพิ่นแล้วก็อันอุโยมอุปถากเพิ่นนี่สิบอกว่า เพิ่นบ่เคยนั่งท่าไผเพิ่นบ่เคยเสียกพ้อนักร้องหมอลำจั่งซี้แต่ว่าพอเป็นน้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกว่าท่านอยากเจอ ท่านจะมา ท่านอยากเจอ ท่านจะรอ นั่งรอพี่น้อง เป็นอะไรที่เหลือเชื่อเฮาเบิงเฮาก็ขนคิงลุกนำคือจั่งพิธีมื้อเช้านี่เพิ่นก็มีแต่พระผู้ใหญ่มีแต่อ่าแขกเหรื่อที่มีหน้ามีตาเนาะอีหล่าก็ไปนั่งเก้าอี้ก็พอ แต่ที่น่ารักที่สุดคือพ่อโจว่ายังไง ส่งต่อ ส่งต่อ ส่งต่องานให้พ่อนนท์พี่น้อง ส่งต่อไองานให้พ่อนนท์เพราะว่าพ่อโจต้องเดินทางด่วน เข้าไปไปงานอีกงานหนึ่งเนาะพ่อนนท์ก็ต้องไปนั่งเป็นอยู่นำลูกสาว คือพ่อนนท์กับแม่บีก็แบบเหมือนพ่อแม่ทูนหัวอีกคนหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอีหล่ะน่ารักมากพ่อนนท์ก็ดูแลลูกสาว น้องยังไม่ได้นอน แทบจะยังไม่ได้นอนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแว่นมาให้ลูกสาวใส่ผู้ลางคนเพิ่นก็สิมีคอมเมนต์ว่าอุ๋งอิ๋งทำไมไม่ถอดแว่นโอ้พี่น้องอีโตนลูก แดดมันแรงมากช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ช่วงอันสายๆเนี่ยแดดมันแห้งแล้วอีหลาก็แบบตาคือคืออดมอนนอนมาทั้งคืนเนาะอดนอนมาแล้วก็มาเจอแสงเจอนั่นได้สิแบบทั่วสิเข้างานได้เนี่ยแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ขอถ่ายรูปเนาะสิมานั่งฟังทั่วเพิ่นสิสวดแล้วทำพิธีแล้วเนาะพ่อนนท์ก็พาไปรับไอ้ยันที่เพิ่นถวายเพิ่นมอบให้เนาะบัดที่นี่ก็พาลูกสาวเดินทางกลับก็ไปพักผ่อนแล้วตอนเย็นค่อยจะกลับมาทำการแสดงเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่กำนันแกะเก็บบัตรต่ำกว่าร้อยสี่สิบนะคะเมื่อแรงน่ะร้อยยี่สิบบาทตลอดงาน กำนันแกะบ่เคยจัด เพิ่นบอกว่ากำนันแกะบ่เคยจัด บัตรเกินต่ำก็ร้อยสี่สิบพี่น้อง เย็นนี้คนน่าจะแบบอลังการ เพราะว่าเป็นงานใหญ่งานงานใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง จังใดผู้ใดอยู่ใกล้กะอย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวไปทำบุญนะคะ ถ้ามีพิธีทำบุญหลายอย่างก็มีปิดทองฝังรูปฝังไอพิธีอันนั้นอันนี้ เป็นงานวัดที่ใหญ่เฮากะไปทำบุญไปร่วมบุญนำเพิ่นเนาะกะสาธุบุญแม่บัวอยู่ไกลก็สาธุบุญด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ผลบุญแผ่แผ่ไพศาลไปถึงทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่บัวด้วยค่ะเด้อแล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามากดติดตามช่องเล็กๆให้แม่บัวนะคะจังใดก็อย่าลืมพ้อกันอยู่ไสกะทักกะทายกันได้พ้อกันอยู่หน้าเวทีก็อย่าลืมเด้อค่ะ ทักได้แม่บัวก็มีแต่ยิ้มเด้อบ่กล้าทักถ้าบ่สนิทเนาะถ้าบ่สนิทบ่ฮู้จักก็บ่กล้าทัก แต่ผู้ลางคนเห็นกันในโซเชียลนะคะ ดูคลิป ติดตามคลิปช่องหลายๆช่องที่ไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีกะได้ยิ้มได้หัวได้ทักทายกันเนาะมีไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ เจอกันก็ยิ้ม ทักทายสวัสดีเราหัวใจเดียวกัน แล้วก็มีมีอุดมการณ์เดียวกันคือรักลูกสาวนะคะ แล้วก็ยังใดก็อย่าลืมวันที่สิบเจ็ดนี่เนาะค่ะเนาะสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อย่าลืมผู้ใดสิเฮาเอามาโชว์กันว่าเฮาสิไปเบิงคายอ้อที่โรงภาพยนตร์จังหวัดไหนอำเภออะไรเนาะเฮาสิไอเป็นสิเป็นแบบเอาเอาเอาตั๋วหนังมาโชว์กันว่า เราไปดูกี่ครั้งเราไปดูกี่วันและไปดูวันไหนเนาะจังใดกะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อไปเบิงคายอ้อแล้วม่วนๆแม่บัวก็สิมาเว้าสู่ฟังฮัลโหลสโบข่าวโซเลกันก็มาเว้ามาจากันได้เนาะค่ะเนาะจังใดกะฝากช่องเล็กๆของแม่บัวด้วยนะคะ ชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official สวัสดีจ้า